Printer Canon Series G รหัส G สามศูนย์สองศูนย์ ไฟแสดงสถานะขึ้นสีเหลืองแบบนี้ จอมอนิเตอร์ขึ้น Error รหัส Support Code หนึ่งเจ็ดสองหก แบบนี้ มีวิธีแก้ยังไง คลิปนี้มาดูกัน อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมแอลในช่อง Cap.MAKATE นะครับ ในช่วงทำเองได้ by ครูแอลนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้านี่เลยนะครับ Printer Canon Series G นะครับ รุ่น G สามศูนย์สองศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องปริ้นที่เราใช้มาสักพักหนึ่งนะครับ ใช้มาประมาณคำว่าพักหนึ่งคือประมาณปีกว่าๆนะครับ ทีนี้พอใช้ไปเรื่อยๆปุ๊บมันก็มีปัญหาเหมือนกับเครื่องปริ้น inkjet โดยทั่วๆไปนะครับ ปัญหาของมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันดูครับ อ่าทีนี้พอเราเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บอ่าเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าไฟสถานะของมันนั้นขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับ รหัสที่อยู่ตรงนี้รหัส Error ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรหัส support code หนึ่งเจ็ดสองหก นะครับ ซึ่งรหัสนี้เราจะมีวิธีการแก้ไขได้อย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีทำแล้วก็วิธีแก้ไขนะครับ ปัญหาเบื้องต้นนั้นนะครับ เดี๋ยว ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าการกดไลค์ จะเป็นการเพิ่มช่องทางในการมองเห็น เท่านี้ก็จะเป็นกำลังใจอันใหญ่หลวงสำหรับการทำคลิปในครั้งต่อไปแล้วนะครับ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ไปครับ เอาละก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะของเครื่องปริ้น Canon ในเบื้องต้นก่อนนะครับ เครื่องปริ้น Canon นั้นก็จะมีอยู่หลายซีรีส์นะครับ ซีรีส์ที่เรานำมาในที่นี้ก็คือซีรีส์ G นั่นเองนะครับ ทีนี้ เครื่องเครื่องปริ้นซีรีส์ G ก็จะมีซีรีส์ G รุ่นรุ่นเก่ากับซีรีส์ G รุ่นใหม่นะครับสำหรับในส่วนของซีรีส์ G รุ่นเก่ายกตัวอย่างเช่น พวก G สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งศูนย์ เป็นต้นนะครับ ลักษณะของเครื่องที่เป็นซีรีส์ G รุ่นเก่านั้นนะครับ เวลาที่ตัวซับหมึกมันเต็ม เราก็จะสามารถใช้ซอฟต์แวร์นะครับในการเคลียร์ซับหมึกได้นะครับ โดยที่เราอาจจะเอาแผ่นซับหมึกออกมาล้าง โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ แต่สำหรับตัว ที่เป็นซีรีส์ G รุ่นใหม่นะครับ ที่มันมีลักษณะหน้าตารูปร่างเป็นแบบนี้นะครับ อย่างรุ่นนี้เป็น G สามศูนย์สองศูนย์ นะครับ พวกนี้เป็นซีรีส์ G รุ่นใหม่ของตระกูล Canon ที่เราจะไม่สามารถเคลียร์ซับหมึก โดยการใช้โปรแกรมเคลียร์ซับหมึกได้นะครับ สรุปง่ายๆก็คือรุ่นใหม่เนี่ย จะไม่สามารถเคลียร์ซับหมึกได้ในด้านของซอฟต์แวร์นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนในตัวของฮาร์ดแวร์ เพราะว่ารุ่นใหม่นั้นจะมี หัวชิปนะครับ แล้วก็ตัวซับหมึกที่เราจะต้องเปลี่ยนทั้งชุดได้ ซึ่ง กิจกรรมนี้เราสามารถทำได้เองด้วยตัว user นะครับ
Okay.
โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องยกเครื่องนั้น เอาไปให้ช่างผู้ชำนาญการในการเปลี่ยนแค่สั่งอะไรมาเราก็จะสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับอ่ะทีนี้ไปดูอุปกรณ์ที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ในการเปลี่ยนกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการเคลียร์ซับหมึกนะครับสำหรับ รุ่น G สามศูนย์สองศูนย์ นั่นเองนะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องมีก็คือ ตัวซับหมึกชุดใหม่นะครับของ Canon รหัส เอ็ม ซี จี ศูนย์ สอง นะครับ ตรงนี้เขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับ ให้เราสามารถสแกนตรวจสอบว่า ซับหมึกตัวนี้สามารถ support นะครับกับ ตัวปรินเตอร์รุ่นใดได้บ้างนะครับ เบื้องต้นก็อาจจะถาม ร้านผู้ผู้ผลิตนะครับ แต่เพื่อความชัวร์ก็ควรที่จะสแกนดูก่อนที่จะทำการสั่งซื้อนะครับ อันนี้เรา ซื้อมาในรูปแบบของออนไลน์นะครับ ซึ่งเราก็ได้ไปตรวจสอบข้อมูลดูแล้วว่าซับหมึกมันเป็นรุ่นนี้นะครับ เราก็เลยได้สั่งมานะครับ ตรงนั้น ราคาของซับหมึกถ้าเป็นรุ่นแท้ก็ ไม่แพงมากนะครับ ก็อยู่อยู่ที่ประมาณสัก สองร้อย สามร้อย นะครับ ประมาณหลักร้อยประมาณนี้นะครับ ส่วน ตัวที่เป็นอุปกรณ์เทียบนะครับ ก็ จะอยู่ในราคาลดลดลงมาอีกสักประมาณร้อยหนึ่งนะครับ หรือ สองร้อย ประมาณนั้นนะครับ แต่ด้าน ความคิดเห็นของผมนะครับ เราควรที่จะใช้ซับหมึกของแท้ดีกว่า ใช้อุปกรณ์แท้ มีความคงทนถาวรมากกว่า อาจจะแพงกว่าสักนิดนึงนะครับ แต่ ความคงทนที่เข้ากันได้กับอุปกรณ์นั้น ก็จะมีมากกว่านั่นเองนะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่สองก็คือไขควงนะครับจำเป็นจะต้องใช้ในการทำกิจกรรมครั้งนี้
Oke.
ไขควงชุดนี้ที่นำมานี้จะเป็นไขควงชุดที่สามารถเปลี่ยนด้านได้นะครับ มี มีทั้งฝั่งฝั่งที่เป็น ไขไขควงแฉกนะครับ แล้วก็ฝั่งที่เป็น ไขควงแบนนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนั้นเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนด้านได้นั่นเองนะครับ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยการ ปิดเครื่องนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ นะปิดเครื่องให้ ให้มันดับก่อนนะครับ เราจะทำในสถานะของเครื่องที่อยู่ในรูปแบบของออฟไลน์นะครับ เราไปดูที่ด้านหลังของตัวเครื่อง แผงหลังของตัวเครื่องก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าที่มุมด้านล่างซ้ายของตัวเครื่อง จะมีสกรูนะครับอยู่หนึ่งตัว ตรงนี้มันจะมีสกรูอยู่หนึ่งตัวนะครับ เราก็เอาไขควงนั้นไป ไปทำการขันสกรูตัวนี้ออกมานะครับ ขันมันออกมาเลยนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ พอขันออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้มันจะมีปุ่มที่เราสามารถดึง ฝาพับมันออกมาได้ แล้วก็ ดึงฝาพับมันออกมา แล้วก็วางไว้ก่อนในลักษณะแบบนี้นะครับ พอดึงฝาพับมันออกมาในลักษณะแบบนี้มันอาจจะฝุ่นเคลอะไปนิดสักนิดหนึ่งเพราะเราไม่เคยถอดออกมาเลยนะครับ พอดึงฝาพับมันออกมาแบบนี้เสร็จปุ๊บเราจะเห็นช่องอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ เราก็เอามือนั้นไปดึงตัวซับหมึกชุดเก่าออกมาได้เลย ดึงออกมาดื้อๆเลยนะครับ ดึงออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ มันอาจจะติดสักนิดนึงนะครับดึงตัวนี้ก็จะเป็นตัวซับหมึก ชุดเก่าของเรานะครับ เราจะเห็นได้ว่า ตรงตรงช่องตรงนี้นะครับ จะเป็นสีสีดำๆนะครับ นี่คือหมึกหมึกที่มันล้นที่ตัวซับหมึกนั้นได้ได้ทำการดูดหมึกเอาไว้นะครับ จะเป็นแท่งสีดำๆนั่นเองนะครับ ตรงนั้น ทีนี้กรณีที่ เพื่อนๆ อยากจะประหยัดงบนะครับ ไม่ไม่อยากที่จะ ซื้อตัวซับหมึกมาเปลี่ยนเองนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะซื้อเฉพาะตัวตัวแผ่นซับหมึกมา แล้วเราก็แกะไอ้ชุดชุดนี้ออก แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนแผ่นซับหมึกข้างในตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาแผ่นซับหมึกชุดใหม่ที่ เราได้สั่งซื้อมานั้นเอามาใส่แทนก็ได้นะครับ แต่การกระทำแบบนั้นนะครับ ตัวซับหมึกของเพื่อนๆนั้นจะยังไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เพื่อนๆก็จะต้องไป แงะไอ้ตัวนี้ออกมานะครับอ่าตัวนี้จะเห็นว่ามันมีสกรูอยู่นะครับ สกรูตรงนี้ทำหน้าที่ยึดแผงวงจรของ เจ้าตัวซับหมึกของปรินเตอร์ตรงนี้เอาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการจะประหยัดงบ เพื่อนๆก็จะต้องขันไอ้ตัวนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะขันออกมาให้ดูนะครับ พอเราขันไอ้ตัวนี้ออกมาเสร็จปุ๊บ ข้างในนี้จะเห็นได้ว่ามันจะมีแผงวงจรอยู่หนึ่งอันนะครับ เพื่อนๆคนใดที่มีความ advance มากกว่านั้นนะครับ เราก็อาจ อาจจะถอดแผงวงจรนี้ออกมานะครับ ถอดแผงวงจรนี้ออกมาเสร็จแล้ว ทำอะไรต่อนะครับ ข้างในนี้ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันมันจะมี ชิปรอมอยู่หนึ่งตัวนะครับ ไอตัวดำๆที่อยู่ข้างในเนี้ยนะครับ ที่มีตะกั่วยึดเอาไว้นะครับ เราก็จะเอาตัวชิปรอมตัวนี้ไปไปทำการ flash ROM นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ทำการ flash ROM เป็นนะครับ ตรงนั้น ส่วนเพื่อนๆที่ทำการ flash ROM ไม่เป็นทำยังไงนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องไปซื้อแผงวงจรนี้ชุดใหม่เอาเอามาใส่ อันนี้พูดถึง กรณีที่เพื่อนๆไม่อยากซื้อมาเปลี่ยนทั้งทั้งชุด อยากที่จะประหยัดงบนะครับ ตรงนั้นก็จะสามารถทำด้วยวิธีการนี้ได้ ก็จะสามารถซ่อมได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ แต่นะครับ มีคำว่าแต่อยู่นิดหนึ่งนะครับคำว่าการประหยัดงบในในที่นี้ประหยัดขนาดไหนนะครับ มาดูราคากันนะครับคำว่าการการประหยัดงบในที่นี้ก็จะมีราคาค่างวดอยู่ที่ประมาณสักตัวตัวชิปเซตเนี่ยหรือว่าแผงวงจรที่เราซื้อมาเปลี่ยนใหม่เนี่ยราคาก็อยู่อยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ บาทประมาณนี้นะครับส่วนส่วนตัวแผ่นซับหมึกนี้ก็จะอยู่ประมาณชุดละร้อยกว่าบาทนะครับตรงนั้นรวมรวมตีตีกันไปแล้วก็จะอยู่ประมาณร้อยสองร้อยนะครับประมาณนี้แต่ถ้าเราซื้อชุดใหม่มาเลยถ้าได้ช่วงโปรโมชั่นด้วยก็จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยนิดๆไม่เกินสามร้อยนะครับซึ่งส่วนตัวผมผมคิดว่าเราควรที่จะซื้อชุดใหม่มาเปลี่ยนเองดีกว่าไม่ต้องไปเอ่อเสียเวลานะครับในการแกะแกะเข้าแกะออกเกิดหักขึ้นมาอีกไม่คุ้มค่าก็ต้องไปซื้อตัวกรอบชุดใหม่มาใส่อยู่ดีนะครับตรงนั้นอ่ะทีนี้เรามาดูกรอบชุดใหม่นะครับอันนี้ผมได้สั่งซื้อมาทั้งชุดเลยนะครับมาดูซิว่ามันเหมือนและมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับลองแกะดูข้างในนะครับแกะแกะออกมาปุ๊บนะครับมีอะไรบ้างที่อยู่ภายในกล่องนี้นะครับภายในกล่องนี้ก็ก็จะมีถุงพลาสติกแบบนี้นะครับมีไว้ทำอะไรนะครับก็มีไว้มาใส่ไอ้อะไรชุดเก่าที่มันพังแล้วนี่แหละนะครับเอาไปทิ้งถังขยะนั่นเองจากนั้นตัวนี้ก็จะเป็นซับหมึกชุดใหม่นะครับที่เราได้ไปทำการสั่งมามาดูซิว่ามันเหมือนและมันต่างกันอย่างไรนะครับตัวนี้คือซับหมึกชุดเก่าที่มันเต็มแล้วนะครับมันก็จะมีความหนักๆหน่วงๆอยู่นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวซับหมึกชุดใหม่จะเห็นได้ว่าสอง สองตัวนี้ตัวที่ใช้จนเต็มแล้วตัวแผ่นซับหมึกนั้นจะเป็นสีดำนะครับส่วนตัวใหม่นั้นตัวแผ่นซับหมึกจะเป็นสีขาวทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าตัวตัวที่สีเข้มกว่าและเครอะกว่านั้นผ่านการใช้งานมาพอสมควรแล้วนะครับส่วนด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังก็จะมีลักษณะสีสันคล้ายคลึงกันไม่แตกต่างกันเลยนะครับการันตีว่าเป็นของแท้ได้ไหมอันนี้ไม่รู้นะครับต้องลองใช้งานดูก่อนอ่าทีนี้เมื่อเราเปลี่ยนทั้งชุดแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับถอดชุดนี้ออกเอามันทิ้งไปนะครับแล้วเราก็เอาไอ้ชุดนี้นะครับหงายแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแทนที่มันเลยนะครับใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้ดันเข้าไปให้มันสุดนะครับเมื่อดันสุดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับเราก็เอาตัวฝาครอบตัวนี้ไปปิดเหมือนเดิมเอาตัวฝาครอบไปปิดเสร็จแล้วเราก็ขันน็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วก็ขันน็อตเข้าไปเหมือนเดิมปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหมือนกับตอนที่ เราดึงออกมาใหม่ๆนะครับจะเห็นได้ว่า ทุกอย่างเนี้ยบนะครับมีค่า เท่าเดิมนะครับตรงนั้นอ่า ทีนี้เมื่อเราทำการเปลี่ยนตัวซับหมึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดูกันซิว่า สถานะตอนเปิดเครื่องนั้นจะเป็นอย่างไรเหมือนเดิมไหมนะครับ เอาละพอเปลี่ยนซับหมึกเป็นที่เรียบร้อยชุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยปุ๊บนะครับเราก็มาเปิดเครื่องกันเลยนะครับอย่าลืมเปิดสวิตช์นะครับเดี๋ยวจะเปิดไม่ติดเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับเปิดปึ้งเข้าไปนะครับ เครื่องก็จะรันพร้อมที่จะใช้งานนะครับ อ่า รอรอรอเครื่องบูตแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวเหมือนเดิมนะครับ อ่า ขึ้น แสดงสถานะเหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวเลขสถานะนั้นมันเปลี่ยนไปนะครับเป็นไฟสีเหลืองๆนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับทุกครั้งที่มีไฟสีเหลืองขึ้นแบบนี้นะครับแสดงว่า เครื่องจะต้องมีอะไรผิดปกติอย่างแน่นอนนะครับทีนี้พอมันขึ้นสถานะเป็นไฟสีเหลืองปุ๊บนะครับทำอย่างไรต่อนะครับนี่ มันก็จะมีข้อความบอก move the ink นะครับ ขึ้นโค้ด error อยู่ที่เลข หนึ่งสามหกหกนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูวิธีการแก้ไขในลำดับต่อไปว่าเราจะต้องแก้ไขอย่างไรนะครับอ่าโอเคไปครับ อ่าทีนี้ รหัส error นะครับหนึ่งสามหกหกที่ปรากฏบนหน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็จะลองไปเปิด ฝาครอบของปรินเตอร์ขึ้นมานะครับจับตรงนี้เราก็ยกขึ้นไปเลยนะครับ ยกขึ้นมาปุ๊บนะครับ ทีนี้มาตรวจสอบดูภายในซิมีอะไรผิดปกติไหมนะครับเราก็มาพบกับจุดจุดหนึ่งนะครับจุดนี้นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าคันโยกของเครื่องปริ้นนะครับมันโยกไปทางซ้ายนะครับการโยกคันโยกเครื่องปริ้นไปทางซ้ายแบบนี้ ในส่วนของรุ่น G สามศูนย์สองศูนย์ นั่นหมายความว่า เราจะเป็นการหยุดไม่ให้ หมึกเนี่ยมันไหลเข้าไหลออกนั่นเองนะครับวิธีการของเราก็คือเราต้องสับคันโยก เล็กๆทางด้านล่างนี้จากซ้ายไปขวาในลักษณะแบบนี้นะครับสับมาปึ้งนะครับแบบนี้ก็เป็นการเรียบร้อยนะครับทีนี้พอสับมาแบบนี้เสร็จปุ๊บไฟสถานะมันยังเป็นสีส้มอยู่นะครับ ทำอย่างไรต่อล่ะทีนี้นะครับ เราก็ปิดฝาครอบเครื่องปริ้นลงนะครับ ปึ้งนะครับอ่า พอเราปิดฝาครอบเครื่องปริ้นลงเสร็จปุ๊บอ่าจะเห็นได้ว่าตอนนี้ ไฟแสดงสถานะมันดับไปละนะครับแสดงว่าเครื่องปริ้นเครื่องนี้กลับมาอยู่ในภาวะปกติแล้วนะครับ มาดูที่จอมอนิเตอร์กันนะครับ จอมอนิเตอร์ก็ขึ้นแสดงสถานะเป็น Copy ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ แสดงว่าเครื่องนั้นอยู่ในภาวะปกติพร้อมใช้งานนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการ อัปเกรดการติดตั้งแล้วก็ซ่อมแซมเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยตัวเองในส่วนของกรณีที่คาร์ทริดจ์นะครับ มันเต็มนะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนำไปทำดูนำไปประยุกต์ใช้กับเครื่องของเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านใดชื่นชอบนะครับ คลิปที่ทำได้ในลักษณะแบบนี้ก็ ฝาก เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆของเราช่องนี้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนำเสนอในส่วนของ การซ่อมการทำเองนะครับ ต่างๆ นานาโดยที่ไม่ต้องยกเครื่องไปให้ช่างจัดการให้นะครับในเบื้องต้นนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ